ครับ ก็ วันนี้ก็จะมา พูดถึง เรื่อง การทำคอนโดปล่อยเช่านะครับนี่ก็จะมา จะย้อนมันพูดเรื่องพื้นฐานนิดหนึ่ง นะครับ การทำคอนโดปล่อยเช่า ทำยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ การทำคอนโดปล่อยเช่าที่ดีเนี่ย ต้องเลือกทำเลก่อนนะครับทำเลต้อง มาก่อนนะ ทำเลที่มันปล่อยเช่าได้จริงๆนะผมก็คิดว่า คือจากที่มีคอนโดใน <coughs> CBD หลากหลายนะ ทั้งสีลมสาทร อะไรอะพญาไทสยามอารี โอ้ สุขุมวิทต่างๆนะครับ เอาจากที่ traffic ในมือผมนะ traffic ผมหมายถึงว่าแบบ เหมือนการ request การถามอะไรเงี้ย รู้สึกว่า ยังไงสุขุมวิทมันเป็นอันดับ หนึ่งนะครับสุขุมวิทเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในการ ปล่อยเช่าอ่ะ ถ้า record ผมเองนะผมคิดว่า อโศก พร้อมพงษ์ นะครับ ทองหล่อผมไม่มีห้องนะแต่ผมคิดว่า อโศกพร้อมพงษ์เนี่ย มันค่อนข้าง ครบเครื่องนะครับในความที่มีห้างใหญ่ใช่ไหม ต่างชาติเขารู้จักกันอยู่แล้วนะผมเคยคุยกับผู้เช่าต่างชาติว่าเฮ้ยอยู่ งบ น้อยลงมาหน่อยไปอยู่ห้องใหญ่ไปอยู่โซน พญาไทไปอยู่โซนอะไรไหมคือ เขาไม่รู้จักอ่ะ นะครับแล้วก็ สุขุมวิทเนี่ยในระยะเดินอ่ะ คือต่างชาติบางทีเขาไม่ได้มาพร้อมรถยนต์อะไรอย่างงี้เนาะ ในระยะเดินมันคือมันไปได้หมดอ่ะมันมีร้านอาหาร มีห้างมีรถไฟฟ้ามันมีครบเครื่องนะครับ มันก็เลยทำให้สุขุมวิทมันเป็นเหมือนเป็น destination ที่ต่างชาติ สมมติว่าเขามาอยู่เงี้ยเขาก็มาเริ่มต้นที่สุขุมวิทก่อน มาเรียนรู้ประเทศไทยใช่ปะ แล้วก็ถ้าเขาเชี่ยวชาญแล้วเขาก็อาจจะย้ายไปไกลขึ้นไปบางนาไปอะไรก็ได้ในเคสที่ว่า อาจจะต้องการ ห้องใหญ่ขึ้นหรืออยู่เป็นบ้านอะไรแต่ว่า anyway ก็คือ สุขุมวิทมันเป็น starter นะครับ ดังนั้นถ้าซื้อคอนโดปล่อยเช่านะ ผมก็ว่าเลือกโซนสุขุมวิทนะครับแต่ว่าอยู่ที่งบเยอะงบน้อยอยากได้ยิวเยอะอยากได้ยิวน้อย นะครับ ไม่ใช่คงไม่มีใครอยากได้ยิวน้อยหรอกแต่ว่า พอคอนโดในสุขุมวิทในอโศก ในพร้อมพงษ์อ่ะราคามันก็ กระโดดไปไกลนะครับบางทีค่าเช่ามันก็ไม่ได้คุ้ม นะแต่ก็ต้องเลือกผมว่าดูจังหวะการเลือกแหละอย่างเช่น เร็วๆนี้ก็อย่าง Noble State 39เงี้ยเขาก็ลดราคามาจนพวกนี้มันปล่อยเช่ามันคุ้มอ่ะ นะครับผมว่ามันปล่อยเช่าคุ้มแล้วก็ Capital Gain ตอนขายมันก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับ โอเคเรื่องปล่อยเช่าเรื่องทำเลอ่ะแล้วอีกทำเลหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นคุ้มค่านะ คือต้องบอกปล่อยเช่านักศึกษาผมไม่ถนัดนะไม่ ในพอร์ตนี่มีแต่ปล่อยเช่านักศึกษาจุฬาเพราะคอนโดอยู่แถว แถวสยามแถวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็น representation ที่ดีของแบบคอนโดโซน อะไรนะม.กรุงเทพ มหิดลหรือว่าธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยอันนี้ไม่เชี่ยวชาญนะคือพวกนั้นรู้ว่าเช่าดีแหละแต่ว่า มันก็มีคอนโดใหม่ออกมาเรื่อยๆอ่ะ มันดูแนวโน้ม ผมไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้อยากจะมีห้องอะไรแถวนั้นนะฮะคิดง่ายๆอ่ะทีนี้ อีกโซนหนึ่งนะที่ผมว่า เป็นโซนที่ดีปล่อยเช่าเร็วมากๆนะผมว่าก็คือ โซนพระราม 9นะครับคือ ยังไง ย่านพระราม 9เนี่ยมันก็ ต่างชาติเนี่ยชอบนะครับพระราม 9มันเข้าอโศกเข้า อะไรได้ง่ายนะครับมันมี MRT แล้วก็มันมีห้างใหญ่อย่างเซ็นทรัลนะผมว่าจริงๆทำเลเนี้ยเป็นทำเลแบบ เหมือนถ้าจะเริ่มต้น ถ้าจะเริ่มต้น ซื้อคอนโดปล่อยเช่า เอาที่แบบมีต่างชาติ support มีต่างชาติเป็นลูกค้าได้กลุ่มลูกค้าจะได้กว้าง ก็ แนะนำว่า พระราม 9ได้นะครับหลายโปรเจกต์เลยแล้วก็พระราม 9เนี่ยราคายังไม่ได้แพงมากแต่ก็ต้องเลือกโปรเจกต์ดีๆนะตอนนี้ราคามันก็เริ่มดีดสูงขึ้นแล้วแล้วก็ supply เยอะนะครับแต่ผมว่า supply เยอะมันก็เยอะทุกที่อ่ะนะครับอาจจะพระราม 9เยอะหน่อยแต่ ในความเยอะก็ ต้อง สร้างสรรค์สิ่งที่มันแตกต่างนะครับอะไรประมาณนั้นอ่ะ เรื่องทำเลก็ผมเชียร์ก็คือ ต้นสุขุมวิท กับพระราม 9นะครับ ถัดมาก็ต้องเลือกห้องนะครับการเลือกห้องที่ดีเนี่ย มันก็จะตอบโจทย์ในระยะยาวนะคือ เลือกห้องที่ดีผมว่ามันมีหลายประเด็นนะครับอย่างเช่นถ้าผมพูดแบบง่ายๆ ซื้อห้องใหญ่มาปล่อยเช่าเงี้ย มันมี demand นะผมกลับรู้สึกว่าห้องใหญ่มันปล่อยเช่าได้ง่ายคนมันอยากอยู่ห้องใหญ่นะครับ two bed ใหญ่ๆหรือว่า three bed ใหญ่ๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นโซน <coughs> สุขุมวิทเงี้ย หาเช่า มีคนหาเช่าตลอด นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเป็น one bed ผมว่าก็เชียร์ว่าเป็น one bed ใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่ายังไงโซน สุขุมวิทมันเหมือนเขาพอจะมีงบอะนะอย่างถ้าใน record ผมเนี้ยอย่าง พวกที่เป็น two bed เขายังเช่าแบบเพื่ออยู่ห้องนอนเดียวเลยแล้วอีกห้องนอนหนึ่งเขามาทำเป็นห้องทำงานอะไรเงี้ย นะครับก็คือ range ค่าเช่าประมาณ 30,000 ถึง 50,000 เนี่ยเขาสามารถเช่าห้องใหญ่ ได้นะครับเขาก็จะเลือกห้องใหญ่ นะอันนี้พูดถึง one bed หรือพูดถึงอยู่แบบ2คนอะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าอยู่ เป็น family มากขึ้นก็อาจจะผมว่ายังไงห้องใหญ่ ก็มีภาษีที่ดีกว่า นะครับ เรื่องเลือกห้องใหญ่หรือถ้าเราจะเลือกห้องธรรมดา นะครับแบบ one bed studio อะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่า เลือกห้องให้มันมีจุดขายนะครับคือ ห้องมีจุดขายอย่างถ้าในมือผมนะอย่างเช่นห้องที่มันเพดานสูงกว่าคนอื่น นะครับ ห้องที่มันอยู่ในตำแหน่งที่พิเศษอย่างเช่นวิวโล่งวิวไม่บล็อกอย่างเงี้ย นะครับหรือห้องที่อยู่ชั้นส่วนกลางอันนี้ แบบเดินไปใช้ส่วนกลางได้เลยสะดวกมากอย่างเงี้ยครับผมว่า คือเราเลือกห้องให้มันมีจุดเด่นหน่อย นะครับการปล่อยเช่ามันก็ผมพูดเสมอนะ แต่ไม่รู้เคยได้ยินกันหรือเปล่า <laughs> การปล่อยเช่าก็เหมือนการทำธุรกิจเนาะ ในการทำธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องมี Product ที่มันดี Product ที่มันแตกต่างนะครับอย่างน้อยคุณปล่อยเช่าอย่างถ้าคุณอยู่ในโซนพระราม 9เงี้ย คุณเป็นหนึ่งใน 6,000 ถึง 10,000 ห้องที่มันปล่อยเช่าอยู่ในโซนนั้นใช่ไหม ดังนั้นถ้าห้องคุณมันมีจุดแข็งจุดต่างหน่อยผมว่ามัน ก็จะดีในระยะยาวนะมันไม่ใช่ดีแค่ตอนเช่าด้วยมันดีตอนขายด้วย นะครับโอเค เรื่องเลือกห้องก็ผมว่าเลือกห้องให้มันมีความพิเศษหน่อยนะครับหรือว่าห้องเพดานสูงห้อง loft อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโซนที่เราคิดว่า โซนนี้มันไม่ได้มีห้อง loft แต่ว่าเราเป็นห้อง loft เนี่ยผมว่ามันก็เป็นจุดต่างนะครับมันก็จะได้ หรือ pet friendly pet friendly เนี่ยมันเป็นความพิเศษของโปรเจกต์ด้วยซ้ำนะครับ อย่างเช่นอยู่ในโซนสุขุมวิทแล้วเป็น pet friendly ด้วยเงี้ยมันก็มีคน มี range คนเช่าที่มันกว้างขึ้นนะครับหรือว่าคนที่เขามีสัตว์เลี้ยงเขามีงบ เขาก็เลือกอยู่ได้แค่ไม่กี่โครงการก็เหมือนตัดคู่แข่งออกไป นะแต่ pet friendly มันเหมือนดาบสองคมเนาะเพราะว่า อย่างตัวผมไม่ชอบสัตว์เงี้ยผมก็จะไม่อยู่โครงการที่เป็น pet friendly หรือผมก็จะไม่ซื้อโครงการที่เป็น pet friendly เพราะผมว่า เรื่องความสะอาดเรื่องเสียงเรื่องอะไรผมไม่สบายใจนะครับ เลือกห้องให้ต่างนะถัดมาก็ ตกแต่งให้ดีนะฮะ ตกแต่งให้ดีก็ <coughs> อันนี้ในฐานะที่ทำตกแต่งเยอะนะ ก็บอกว่า คือ ค่าตกแต่งอ่ะยังไงคุณต้องจ่าย somehow อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่คุณจะจ่าย additional ไปอีกส่วนหนึ่งไหมเหมือนคุณมี base ของอย่างเช่น คุณซื้อคอนโดมา7 ล้านอ่ะสมมุติ7 ล้านเนี่ย ถ้าคุณแต่ง SB แต่งอะไรง่ายๆเงี้ยคุณก็ต้องซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอาจจะ100,000เป็น base นะครับคุณก็ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อตู้ซื้อโต๊ะซื้อเตียงอ่ะคุณอาจจะจ่าย SB จ่าย Index จ่ายอะไรที่มันถือว่าไม่ได้แพงมันก็แสนกว่าบาท200,000แต่ถ้าคุณไปจ้างคนที่เขาทำ ลงสมองลงไอเดียให้ด้วย มันอาจจะ3-4 แสนบาทอะไรเงี้ย คืออันนี้ก็ต้อง weight นะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่อง คือเราพูดในมุมที่เราทำ interior นะ เราก็รู้สึกว่าคุณจ่ายส่วนต่างเพิ่มนะ เพื่อให้คุณได้การันตีว่าห้องคุณ ใช้ฟังก์ชันได้เต็มที่ นะครับ ใช้ งานได้เต็มที่มีจุดต่าง ถ่ายรูปออกมาสวย คนเข้ามาแล้วชอบอะไรเงี้ย มันก็เป็น plus ในมันไปเป็น additional ให้ 7 ล้านคุณมันมี value นะ แต่ถ้าคุณแบบ แต่งเองวางวางง่ายๆ ซื้อไอเกียมา คือคุณ diff เหมือน 7 ล้านบวกเฟอร์นิเจอร์ กับอีกอันหนึ่งคือ 7 ล้านบวกเฟอร์นิเจอร์บวก คนออกแบบอะไรเงี้ย เออ มันคือคุณมองในภาพใหญ่นะว่าทรัพย์คุณมันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่ไปมองแค่แบบ เออ เฮ้ย มันต้องจ่ายเพิ่มอีก ถ้าซื้อเองมันอยู่200,000ไปจ่ายเขาเป็น400,000โอ้ผลต่าง200,000ฉัน save 200,000ดีกว่า แต่ว่ามันทำให้ทรัพย์คุณมี value เพิ่มไหมล่ะนะครับ มันก็ต้องมองแบบนั้น นะ ในมุมผมนะ แต่ว่า ถ้าจะแต่งเองก็พยายามวางให้มันดูมีชีวิตชีวานะครับ คือ การทำให้ห้องมันมีชีวิตชีวาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ คือโอเค เรื่องเฟอร์นิเจอร์ก็เอาให้สวย เอาให้มีฟังก์ชันเอาให้มีที่เก็บของนะครับ แต่แต่งให้มันดูมีสไตล์ ถ่ายรูปมาสวย นะครับ มีวิดีโอได้ คนเข้ามาดูแล้วมัน appreciate นะ นี่คือเรื่องของการตกแต่ง นะพยายามทำให้ดี ผมว่า ถ้าจะลงทุนก็ทำมันให้ดีนะครับ ไม่ใช่แบบทำแบบ ผมเห็นบางห้องแบบซื้อเก้าอี้ถูกๆ ซื้ออะไรมาวางเงี้ย แต่ห้องแม่ง10 ล้านอะไรเงี้ย คือจินตนาการว่าคนมาอยู่อะนะครับ คนมาอยู่เขาจ่ายคุณ เดือนละ30,000 50,000เงี้ยเขา expect เหมือนอยู่โรงแรมหน่อยๆเออ เอาให้มันได้ใกล้เคียงความเป็นโรงแรมไหม นะอันนี้คือเรื่องการตกแต่งนะทำเลไปแล้ว เลือกห้องไปแล้ว ตกแต่งไปแล้ว นะพอตกแต่งเสร็จสิ่งที่อยากจะให้ทำถัดมาก็ อยากจะทำเรื่อง prop นะครับ คือ อันนี้มันอาจจะลิงก์กับการตกแต่งนะ แต่ผมว่า <coughs> การตกแต่งมันคือการวางเฟอร์นิเจอร์แหละนะครับ แต่ว่าการลงทุนเรื่อง prop หน่อย ผมว่าเป็นสิ่งที่ ดีนะ เป็นสิ่งที่มันช่วย up level นะครับ อย่างเช่นถ้าประสบการณ์ผมก็ ห้องถึงแม้แต่งเป็นชนินเป็นอะไรนะ ผมเคยไปทำแต่ว่าไม่ได้วาง prop ไม่ได้อะไร มันก็ดู จืดๆ ดูเฉยๆนะ แต่พอวาง prop วางอะไรไปหน่อย มันก็ช่วยทำให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้น นะคนเข้ามาเขาอยากซื้ออยากเช่า นะครับ การวาง prop สำคัญนะครับ ถ้าใน สูตรการทำงานนะครับ มีต้นไม้หน่อย มีกรอบรูปหน่อย มีหมอนอิง มีผ้าห่ม มี อะไรเงี้ยผ้าปูอะไรมันก็ทำให้ห้องมันดูดีดูน่าอยู่นะครับ พยายามทำให้มันดูน่าอยู่ที่สุดนะครับ จัด prop เนี่ยก็เพื่อถ่ายรูปในงวดแรก ถ่ายวิดีโอในงวดแรกด้วยนะครับ มันก็จะไอ้พวกรูปพวกวิดีโอ อันนี้คือ step ถัดไปนะ จัด prop เสร็จก็คือ step ก็คือ ลงทุนกับรูป ลงทุนกับวิดีโอนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอะไรคุณซื้อมาปล่อยเช่าใช่ไหม คุณไม่ได้ปล่อยเช่าแค่ ครั้งเดียวเนาะ คุณซื้อมาปล่อยเช่า คุณต้อง expect ปล่อยเช่าเป็น 10 ปี 15 ปี ใช่ไหม ดังนั้นถ้าคุณมีรูปภาพ มีวิดีโอ ที่มันช่วยเป็น tools ในการทำ marketing ของคุณเนี่ย ทำไปเถอะนะครับ มีความ คุ้มค่าที่จะทำนะในเรื่องรูปเรื่องวิดีโอ นะครับ ถัดมาจริงๆมันคือการทำธุรกิจนะ ถัดมาคือการหาลูกค้านะครับ เอาว่าพูดตรงๆเลย หาลูกค้ามี 2 แบบ หาลูกค้าเอง กับหาลูกค้าผ่านทางเอเจนต์นะครับ ผมบอกเลยนะ ถ้าเป็นลูกค้าต่างชาตินะ มาจากทาง ถ้าในประสบการณ์ผมเองนะ 95% คือ เอเจนต์ล้วนครับ ไม่ต้องคาดหวังว่าฉันจะประหยัดค่าเอเจนต์แล้วฉันจะหาลูกค้าเองเงี้ยไม่มีอ่ะลูกค้าฝรั่งที่จะเดินมา หาห้องตรงๆเองผมว่าไม่มีเลยนะ เป็นไปไม่ได้นะครับแต่ฝรั่งจะญี่ปุ่นจะคนจีนอะไรผ่านเอเจนต์หมดนะฮะ ดังนั้นโฟกัสเลยอันนี้ฟันธงไปเลยนะ โฟกัสหาผ่านทางเอเจนต์นะครับ การหาผ่านทางเอเจนต์ทำไม่ยากนะ อย่างแรกสุดก็คือ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ นะ มีเครื่องมือให้พร้อมมีข้อความให้พร้อมนะ ไปทำข้อความว่า เรา ห้องอะไรไซส์อะไรห้องเรามีจุดต่างอะไรห้องเราน่าสนใจยังไงราคาค่าเช่าเท่าไหร่ นะครับค่าเช่าถ้าไม่รู้ก็ไปเปิด <coughs> เว็บไซต์นะฮะ Living Insider ไปดูว่า โปรเจกต์เราห้องประมาณเราเขาตั้งราคาเท่าไหร่นะ วิธีหาเอเจนต์ก็คือไปโพสต์นะครับเอาพูดง่ายๆนะโพสต์ใน Living Insider ก่อนนะครับ Living Insider เขาจะมี ให้จ่ายเงินก็จ่ายไปครับนะครับมันไม่ใช่ มันบอกแล้วมันเป็นการทำธุรกิจนะจ่ายค่าโพสต์200 300 400 500จ่ายไปเถอะ นะครับมันไม่ได้ เวลา time มันเป็น time money value แล้ว <laughs> มันคือคุณปล่อยห้องว่างนานเท่าไหร่มันก็คือ cost ของคุณนะดังนั้น คุณจ่ายค่าพวก ad เนี่ย ผมว่ามันไม่ได้หนักหนานะครับ Living Insider ก็จะได้ agent ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วคุณก็ให้พวกเขาไปทำการตลาดครับนะครับ เดี๋ยวเขาก็หาคนเช่ามาให้นะครับ การทำตลาดผ่าน agent ก็คือโพสต์ใน Living Insider นะครับ โพสต์ใน Facebook Group ที่เกี่ยวกับคอนโดนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น agent ที่ <coughs> นั่งอยู่ที่โครงการนะครับ ก็จะเป็นถ้าโครงการใหญ่หน่อยเนี่ยเขาก็จะมี agent นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์นะครับ ก็ไปฝากห้องไว้กับพวกนั้นได้เลยนะครับ ไปฝากห้องไว้แล้วก็ เดี๋ยวเขามีอะไรเขาก็โทรมานะครับ แต่พยายามคือในทฤษฎีการทำงานของผมนะ คือพยายามแจก agent ให้เยอะที่สุด พยายาม marketing ให้มันกว้างที่สุดแหละ เพราะว่ายิ่งกว้างก็จะได้ยิ่งได้คนเช่าได้เร็วนะครับ ไม่ต้องไปแบบเอ้ยฉันฝากกับคนนี้ไว้แล้ว ฝากไว้3 ปีแล้วมันไม่เห็นได้คนเช่าเลยนะครับ มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่การแต่งงานนะครับ มันฝากทีฝากไปเยอะๆนะครับ เน้นปริมาณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปริมาณเหล่านั้นมันจะทำมาซึ่งผลลัพธ์เองนะครับเรื่อง agent นะ อย่างเช่น อย่างของผมเงี้ยในไลน์ผมเนี่ย ผมก็มี save ไลน์ของ agent ไว้ เป็นพัน เป็นพันกว่า2,000น่ะนะครับพันกว่ารายการนะครับพันกว่าคนแล้วผมก็มีวิธีส่งไปทีละ เหมือนให้มัน automate อะส่งรัวๆนะครับ มันจะได้ agent เขาก็อัปเดตได้ห้องเขาก็ไปหาลูกค้าแล้วก็ติดต่อกันนะครับอ่ะประมาณนี้ ถัดไปจากเรื่องการหาลูกค้านะครับ ก็จะเป็นหัวข้อถัดไปเดี๋ยวเราคุยกันต่อ